รีวิวสายยางครับ เอาดื้อๆแบบเนี้ย ต้องมาทำรีวิวไปแล้วทีนึง มีพี่ๆถามว่ามันดีกว่าสายยางทั่วไปยังไง นี่ให้ดูให้ดู มันเป็นเหมือนสายถักเนี่ยดูนี่นะ อันนี้ผ่าให้ดู ได้เห็นข้างในเลยว่ามันต่างจาก ยี่ห้ออื่นยังไง เหนียวมาก มันเหมือนสาย ที่ใช้กับถังแก๊สอะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ใช้แล้วมันโคตรเหนียวเลย นี่นะ ข้างในมันจะเป็น
เหมือนไนล่อน
มันเป็นไนล่อนเคลือบปะแล้วก็มีใยๆถักนี้เดี๋ยวฉีกให้ดูอีกที นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็ดีไซน์มามินิมอลมินิใจมากเลย ตอนใช้ก็โอเค เป็น อุปกรณ์ที่ประกอบฉากตอนต้มถ่ายงานเกษตรนี่สวยมาก แล้วก็แข็งแรงทนทานดูนะ เนี่ยยังเหนียว แล้วพี่ๆท่านใดสนใจสายยางเกรดคุณภาพเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะ ต้องทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้า ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม